Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to lean the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง l e b a d o n เอ็กซ์ ทู นะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมามีวิธีนะครับ รับสกินกระบองแบบฟรีๆนะครับ ก็จะเป็นกิจกรรมนี้นะครับ นี่นะครับชาย Ambassador นะครับอ่ากิจกรรมนี้นะครับก็คือจะให้รอทายชื่อ Ambassador นะครับอ่าแล้วก็จะได้รับของรางวัลคือสกินนี้นะครับ สกินกระบองที่ผมพูดถึงไปนะครับอ่าเราต้องตอบชื่อเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ ก่อนที่เราจะตอบได้นะครับ เราต้องมานี่นะครับกรอกรหัสจิ๊กซอว์ให้ครบก่อนนะครับอ่ากิจกรรมนี้นะครับ ผมมาคิดว่านะครับมันเน้นการแบ่งปันกันนะครับ นี่นะครับ รหัสของผมนะครับ ก็จะเป็นอันนี้นะครับ เค วาย อะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนี้นะครับอ่าสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะเปิดให้คุณผู้ชมนะครับอ่าทำการแลกรหัสนี้แลกรหัสจิ๊กซอว์กันเลยนะครับอ่าใครมีอันไหนนะครับ ก็คอมเมนต์มานะครับ นี่นะครับ ถ้าเรากรอกครบนะครับ เราก็แค่ถ่ายชื่อไปนะครับ ว่าเป็นใครนะครับอ่าส่วนชื่อนะครับ ผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับ ว่าเป็นใครนะครับ ผมขอลองไปหาข้อมูลมาก่อนนะครับ ว่าน่าจะเป็นใครนะครับ ถ้าผมได้แล้วนะครับ ผมก็จะมาคอมเมนต์บอกไว้นะครับ ผมนี่นะครับ ก็ใครมีอันไหนก็เรามาแจกๆกันนะครับสำหรับผมนะครับ ผมมีอันนี้เนาะผมก็จะแจกไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับสำหรับใครมีอันอื่นนะครับ ก็ลองมาคอมเมนต์แล้วก็แบ่งปันกันได้นะครับ แล้วก็จะมีกิจกรรมอ่ากิจกรรมอันนี้นะครับร้านค้าโมโคนะครับ ก็เป็นกิจกรรมนะครับที่ให้เราเลือกนะครับ ว่าเราอยากได้ของอันไหนนะครับ แล้วก็จะให้เราทำการสุ่มนะครับ นี่นะครับ สุ่มครั้งแรกนะครับ ก็ใช้ไปเก้าเพชรนะครับ ครั้งที่สองก็สิบเก้าเพชรนะครับ คือมันจะใช้เพชรสูงขึ้นเรื่อยๆในการสุ่มครั้งต่อไปนะครับ ก็เป็นกิจกรรมนี้นะครับ ก็คือจะสุ่มนะครับว่าเราได้ลดทั้งหมดกี่เปอร์เซ็นต์ครับสำหรับผมนะครับ ผมได้ลดไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ราคาของก็จะอยู่ประมาณนี้เลยนะครับ หรือไม่นะครับ ถ้าใครโชคดีจะจัดก็อาจจะเหลือแค่หนึ่งเพชรเท่านั้นนะครับ ถ้าหนึ่งเพชรนี่คือว่าโชคดีมากๆเลยนะครับโอเคครับ กิจกรรมต่อไปนี้ก็เคยพูดถึงไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นี่ก็เป็นกิจกรรมใหม่อีกกิจกรรมหนึ่งนะครับ คือทำการเติมเพชรให้ครบ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับ ก็จะได้สกินมอไซค์มอไซค์ไปแบบฟรีๆเลยครับ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า เพชรนะครับ ก็ต้องเติมประมาณสักอ่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะครับ ผมถือว่าคุ้มนะครับ ได้สกินมอไซค์มอไซค์นี้สวยมากเลยนะครับ นี่ อันนี้นะครับส่วนกิจกรรมพวกนี้นะครับ ผมก็เคยพูดถึงไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าสำหรับใครที่อยากได้นะครับ คือเราต้องมาช่วยกันมาแบ่งรหัสนะครับ ใครมีอันไหนก็ลองคอมเมนต์มานะครับผมอ่าโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ครับ เจอกันคลิปถัดไปนะครับผม